ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดูมันสำปะหลังพันธุ์ระยอง13นะครับ อายุก็3เดือน20วันนะครับ ก็จะพามาดูลักษณะนะครับ อย่างแรกเลยสียอดนะครับก็จะเป็น สีม่วงอมน้ำตาลนะครับ ลักษณะใบนะครับจะเรียวยาวนะครับ คล้ายๆห้วยบงนะครับ ใบจะยาวเหมือนห้วยบงนะ แล้วก็สีก้านใบนะครับ จะสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีสีชมพูแต้มนิดๆนะครับตรง เก็บถึงใบนะครับ ส่วนขนตานะครับขนตาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ งอนลงล่างนะครับ แล้วก็ยาวหน่อยๆนะครับ ขนตาจะชัดมากเลยนะครับ ครับส่วนลำต้นนะครับลำต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหัว เรามาดูหัวกันนะครับ ก็ รู้สึกว่าดกมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมานับดูหัวกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ อันนี้ก็มีแค่11หัวอยู่นะครับ อีกฝั่งนึงไม่กล้าขุดครับกลัวมันล้มนะครับ ครับก็นี่ก็คือระยอง13นะครับ พันธุ์นี้ไม่ต้องห่วงเรื่องแป้งนะครับเพราะว่าหน้าแล้งได้ ผมคิดว่า34อยู่แล้วช่วงหน้าแล้งนะครับเป็น มันแป้งสายแป้งอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับก็3เดือนประมาณ20วันนะครับ กับระยอง13นะครับ ครับขอบคุณครับ